เครือ CP ผนึกพลังกลุ่มธุรกิจในเครือ สนับสนุน APEC 2022 พร้อมขับเคลื่อนเศรษฐกิจภูมิภาค เครือเจริญโภคภัณฑ์ พร้อมทั้ง CPF CPALL และ True สนับสนุนการเป็นเจ้าภาพของไทย จัดการประชุมความร่วมมือทางเศรษฐกิจในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก นำเสนอการดำเนินธุรกิจภายใต้โมเดลเศรษฐกิจชีวภาพ เศรษฐกิจหมุนเวียน และเศรษฐกิจสีเขียว Bio Circular Green Economy Model หรือ BCG ที่ขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรม นำทรัพยากรมาใช้ให้เกิดคุณค่าสูงสุด ลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ส่งเสริมการเติบโต เน้นสร้างสมดุลในทุกมิติผ่านธีม Making Today a Better Tomorrow CPF นำเสนอเส้นทางสู่การเป็นครัวของโลกที่ยั่งยืน มีเป้าหมายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ ด้วยนวัตกรรมสินค้าที่ดีต่อสุขภาพและสิ่งแวดล้อม CPALL นำเสนอนวัตกรรมเพื่อความยั่งยืน การบริหารจัดการพลังงานภายในร้าน การใช้ระบบ IoT Renewable Energy พร้อมนวัตกรรมหุ่นยนต์ส่งสินค้า รถจักรยานยนต์ไฟฟ้าและนวัตกรรมจากกราฟีน True Corporation นำเสนอศักยภาพเครือข่ายอัจฉริยะ True 5G และเทคโนโลยีดิจิทัลครบวงจร ร่วมยกระดับภาคธุรกิจ อุตสาหกรรม สาธารณสุข และเกษตรกรรม
ปีนี้เนี่ยเป็นโอกาสดีของเรานะครับที่ประเทศไทยจะได้แสดงศักยภาพวิสัยทัศน์นะครับตามหลักการ Open Connect Balance หรือเปิดกว้างเชื่อมโยงและสมดุลนะครับซึ่งเป็นประเด็นที่สำคัญในการที่เขตเศรษฐกิจทั้งเขตเศรษฐกิจ 21 ประเทศเนี่ยรวมทั้งทั่วโลกเนี่ยที่จะมารวมตัวกันหาทางออกร่วมกันที่จะฟื้นจาก โควิดนะครับ ซึ่งสิ่งที่ประเทศไทยพยายามสนับสนุนคือเรื่องของ Bio Circular Green หรือเศรษฐกิจชีวภาพ เศรษฐกิจหมุนเวียนและเศรษฐกิจสีเขียวเนี่ยเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมมากเป็นวิสัยทัศน์ที่จะช่วยให้ประเทศต่างๆ และสังคมสามารถฟื้นคืนจากโควิดได้นะครับ เครือเจริญโภคภัณฑ์เองเนี่ยก็ได้ดำเนินธุรกิจแล้วก็นโยบายความยั่งยืนเนี่ยสอดคล้องกับแนวทางของ BCG มาด้วยอยู่แล้วนะครับโดยผสมผสานทั้ง 3 ด้านเนี่ยเข้าไปเป็นยุทธศาสตร์เชิงธุรกิจของเครือ นะครับดังนั้นเนี่ยการที่เครือเนี่ยสามารถที่จะผลักดันการทำธุรกิจตามแนวทาง B C และ G เนี่ยก็จะเป็นการส่งเสริมนะครับให้ไม่แต่เพียงประเทศในเขตเศรษฐกิจ หรือว่าเขตเศรษฐกิจที่อยู่ใน กลุ่มเอเปกเนี่ยได้ฟื้นจากโควิดอย่างยั่งยืนสมดุล เราจะต้องร่วมกันนะครับกับทั้งรัฐบาลนะครับภาคประชาสังคม ภาคเอกชนทุกขนาดนะครับไม่ว่าจะเป็นธุรกิจขนาดเล็กขนาดกลางนะครับขนาดย่อม แล้วก็แม้แต่องค์การระหว่างประเทศต่างๆ ในการที่จะขับเคลื่อนนะครับทั้ง Bio Circular Green นะครับให้สอดคล้องให้ผนึกกำลังร่วมกัน ลงมือร่วมมือและเร่งมือร่วมกันครับ ขอบคุณครับ
เครือเจริญโภคภัณฑ์ดำเนินธุรกิจอย่างรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม ขับเคลื่อนเศรษฐกิจและส่งเสริมความเป็นอยู่ที่ดีในทุกภูมิภาคที่เครือประกอบกิจการ เพื่อมุ่งสู่เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน